สวัสดีค่ะพบกับช่องเก้วตาพากิน Channel นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปซื้อของมากินนะคะ หรือว่าของมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่ามันจะอร่อยหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวหยกจะถ่ายการเดินทางว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะ แล้วก็หยกก็ซื้อเสร็จหยกก็จะให้ทุกคนดูตอนหยกกินด้วยนะคะ ไปกัน Let's go นี่ค่ะข้างหลังสวยๆเลย
เดี๋ยวมาเทจะเอากี่ลูกอ่ะ
มะม่วงเหรอ
เออ
แม่เอาด้วยไหม
แม่ไม่เอาแม่กินเปรี้ยวไม่เป็น
เอาห้าลูก
เอามะเขือพวง
นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ซื้อมะม่วงมา5ลูกนะคะแต่เดี๋ยว เยลลี่กำเยลลี่ นี่นะคะเยลลี่โค้กนี้นะคะ เรามาปอกมะม่วงกัน หยกขออนุญาตปอกมะม่วงกันนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ปอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้หยกปอกเองนะคะ เรามากินกันเลยค่ะ มะม่วงเปรี้ยวนะ จิ้มกับรสดี พอดีพริกผงหมด
你会在哪里？要不要见个面？我觉得空气需要纯白色的月照在我的身体，起灰尘的窗台上面没有痕迹。
เปรี้ยวแต่ก็เปรี้ยวพอไหวนะคะ
你多久没有来看过我的房间？
แต่ไม่ควรกินเยอะนะคะไม่งั้นจะป่วนปั่นท้องค่ะ
我其实就想要你一点点的靠近。我经常都会想你晚上会在哪里？是不是还要我提醒你回到家里？我从来没离开，请你不要忘记。当然我还会在你每个记忆。不要你讲，baby 你在哪里？我请你不要生气，I'm so sorry。
อันนี้ปังๆไหม เมื่อกี้น้องปัง ปังทำกล้องหกค่ะ
记得你的声音，
รีวิวด้วยว่าอร่อยไหม
I'm so sorry,
อร่อยมากค่ะ
翻开你的照片，Baby 你在哪里？我请你不要生气，I'm so sorry, but I'm so sorry。
อร่อยแถมเปรี้ยวด้วย
我清楚记得你的声音，
บอกเลยว่าแซ่บ
I'm so sorry, but I'm so sorry。翻开你的照片，Baby 你在哪里？我请你不要生气
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมากินอีกแค่2ชิ้นนะคะ เพราะว่ากินเยอะมันจะไม่ดีนะคะ มันจะปวดปั่นท้อง
想看你的笑脸，我清楚记得你的声音，
เรากินไปแล้วสองชิ้น เรากินไปแล้วสองชิ้น
到夜晚都会想你。I'm so sorry, but I'm so sorry。翻开你的照片。
เรากินไปแล้วสองชิ้น
อีก1ชิ้น หลังกล้องน้องเดียกินไปแล้วนะคะ1ชิ้น ต่อไปแล้วก็จะมากินขนมกันใช่ไหมคะ เอ้ยใช่ ต่อไปแล้วก็จะมากินขนมกันค่ะ อย่างแรกเราจะมากินอะไรก่อนดี กินเลม เอ้ยไม่ใช่ กินสาหร่ายไหม
กิน
กินสาหร่ายก่อนเลยค่ะ อย่างนี้ นี่นะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้คือสาหร่าย รสอะไรไม่รู้ค่ะ รสซีฟู้ดนะคะ เรามาแกะกินกันเลยค่ะ
แตกอ่ะ
แตกนะ แกะได้ยัง
ต้องหาตามอยู่
นี่นะคะ เราจะมาเอาแบบแผ่นใหญ่เลยนะคะ แต่วันหนึ่งนะคะ ได้เสียงดังๆดิ อีก
เอาเลย
อร่อย
ไม่แล้ว
อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเราจะมากินเยลลี่โคล่ากันนะคะ มาแกะกันเลย อย่าใช้ฟันนะ เชื้อโรค ทุกคนหอมมาก
ทุกคนหอมมาก
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนเป็นอย่างเงี้ย กินกันเลยค่ะ
กินกันเลย
ทุกคนหอมมาก
ทุกคนหอมมาก
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนเป็นอย่างเงี้ย กินกันเลยค่ะ
กินกันเลย หวานอ่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ บอกเลยว่าอันนี้อร่อย ถูกใจค่ะ สีน้ำตาลว่าอร่อยแล้วนะคะ เรามาชิมสีขาวบ้างค่ะ
นี่ขาวอร่อยนะหวานหวาน
สีขาวหวาน ส่วนสีน้ำตาลเปรี้ยวๆค่ะ อร่อย นี่อีก ก็จบไปแล้วนะคะ กับการที่หยก
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ออกเดินทางไป
ดูเลย
ซื้อของหรือซื้อของมาตุนให้ทุกคนดูนะคะ1อาทิตย์หยกออก2ครั้งหรือว่า2ครั้ง1ครั้งหรือว่า2ครั้งนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเก้วตาพากิน Channel ทำคลิปต่อๆไปนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอที่หยกลงไปนะคะ
ความแจ้งเตือน
บ๊ายบายค่ะ